จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
ปิ๊ปีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในรายการ OS Caster ทำไมมันดูอลังการจัง
ต้องอลังการทุกสัปดาห์ดิ
ซึ่งวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราจะมาเล่นเกมฟรีกัน
เย้
หลายๆคนเนี่ยมี ID Steam แล้วใช่ไหมแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเกมใน
ใช่
Steam เนี่ยมีอะไรฟรีๆแล้วเด็ดๆบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะเรามีกูรูเขาเรียกว่าเป็นกูรูเกมฟรีใน Steam
เยอะ รู้ทุกอย่าง
เกี่ยวกับ Steam
ใช่เพราะเขาไม่ค่อยซื้อค่ะคือแบบหาของฟรีเล่นใน Steam ตลอด
ส่วนมากเขาจะขอคนอื่นเขามาเล่นหยิบยืมไม่ก็เล่นแบบพวก
แชร์แชร์แชร์ family
play ฟรีนะคะ free to play อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าครับผม
เราขอเชิญนะคะ พี่ chamokung ค่ะ เจ้าพ่อเกมฟรีใน Steam
มันไม่ได้เป็นเจ้าพ่อหรอก
เป็นไร
ก็ไม่ได้เป็นอะไรงั้นแค่ทำคอนเทนต์
และนี่เอาอะไรมาเนี่ย
ก็อันนี้นะฮะเป็นเสื้อที่ทาง YouTube ฝากผมมา
ให้ใคร
อืม
เพื่อมอบให้น้องแป้ง
จริงเหรอ
ใช่นี่เดี๋ยวแกะให้ดูในรายการเลย
ว้าว
ดูหน้าความเหมือนเด็กอยากได้ของเล่นนะฮะหน้ามันอย่าพึ่งดิ
โอ้โห ไหน อันนี้คือของแป้งเหรอ
ของแป้งดิแต่
ทำไมเสื้อมันเหมือนวินมอเตอร์ไซค์มาก
โอ้โหอย่างนี้พูดอย่างนี้
เหมือนตรงไหน
YouTube ก็ขอคืน
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่นะครับเป็นเสื้อพรีเมียมจาก YouTube โดยตรง
โอ้โห
นะฮะอุ้ย
เขารู้ขนาดไซส์แป้งไหมเนี่ย
ไม่รู้หรอก
สำหรับคนที่
นี่ ดูโลโก้ตรงนี้ก่อนคุณไหม
ว้าว YouTube Gaming เพิ่งเปิดตัว
อ๋อ YouTube Gaming
คุณกันไหมฮะเป็นเสื้อหูด
ไปเร็วๆนี้กันเอง
ก็
ฮูด
ถูกต้องขอบคุณมาก
สำหรับใครที่เป็นหูดอยู่ก็ใส่ได้
นี่
เฮ้ยเสื้อเหมือนแบบเหมือนพวก
เหมือน
bike บิ๊กไบค์อ่ะ เออใช่ไหม
biker
เสื้อดูดีมากนะฮะนี่ฮะดูรายละเอียดนี่ตรงนี้
งานเขาถักดีมากเลยนะเนี่ย
เป็นแบบผ้าโปร่งด้วยนะมีรู
ไม่ร้อนใส่
ค่ะ
นะครับ
แล้วไม่ร้อน
ในการระบายอากาศ
ใส่แล้วไม่ร้อน
แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีคำว่า YouTube Gaming ปักอยู่นะฮะอัน
ว้าว
ไหนลองมาเทียบเนื้อผ้าสิของผมเป็นเสื้อแบรนด์
นี้ไซส์ M นี่แล้วก็ตรงนี้เด่นๆเลยฮะเป็นหนัง
ตอนนี้ของแป้งจะเป็นกึ่งๆกับแจ็คเก็ตนิดนึงนะคะ
ตรงนี้เป็นหนังนะครับแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ YouTube Gaming สี
ไฟคิวจะเป็นแบบหนัง
ส่วนตรงนี้เป็นภาพยนตร์นะครับเนี่ย
ทอง ไม่ใช่ละซิป
อันนี้ซิปอยากซื้ออะไรซิปมา
เพราะงั้นใส่เลยฮะแป้งน้องแป้งใส่เลยฮะ
ไม่ใช่
อ๋อใส่เลยนะคะ
ฮะ
เอ้ยแต่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ
ไหนรูดซิปรูดซิปรูดซิปเลยรูดซิป
รูดซิปจะซื้ออะไรอ่ะซิปมา
นี่เป็นไงไหนยืนนิดนึงยืนนิดนึง
โชว์โลโก้
คือออกแล้วแบบ
ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อยดึงข้างหน้าดิ
อ่าสวยสวยเนี่ยตรงเหมือนมีกาดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว ผมชอบตรงมือมากเลย
เหมือน biker นี่เอาไปขี่มอไซค์ได้เลยเนี่ยมือไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่อ่ะ
เท่เนาะตรงเนี้ย
เท
อันนี้ข้างหลัง
่ ขอซื้อต่อแล้วแป้ง70
ไม่ได้
ฮูดไหนดูฮูดเขาทำดีไหม
นั่นเหรอ นะ นี่หูดีงานละเอียดเลยครับของเป็นของพรีเมียมที่
ใช่ ไม่มีขายนะครับมี
ไม่เผลอๆแล้วมีตังค์เขาก็ไม่ขาย
ใช่ก็คือ
มาเรามาเข้าเก กันเลยดีกว่า
โอเคมา
อืม
ก็วันนี้นะครับเกมที่จะมาแนะนำกันก็เป็นเกมฟรีบน Steam
ครับผม
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่มองหาเกมฟรีที่สนุกสนุก
ย่า
อ่ะเอาไว้เล่นกับเพื่อนด้วยนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็เอาไว้ cast ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะจะอัดขึ้น
ผม
YouTube อะไรก็แล้วแต่ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Brawlhalla
อืมมีที่มาไหมชื่อคำ
Brawlhalla
ก็มันมาจากวาฮาร่าเคยได้ยินคำว่าวาฮาร่าไหมฮะ
ว่าคือ คือ
วาฮาร่า
เป็นเกี่ยวกับเทพอะไรประมาณนี้ป่ะ
พวกนิยายอะไรอย่างงี้ไหม
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อของสวรรค์
ปรัมปรา อ๋อ
ตามตำนานของเทพนอสเทพกรีกก็พวกไวกิ้งอ่ะ
อืม
เทพนอสก็พวกโอดิน
ทอ
ทอโลกิอะไรพวกนั้นแหละนะฮะ
อ๋อ
โอ
วาฮา
ตำนาน
้
ร่าก็คือสวรรค์ของเขา
ตำนาน
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับอันนี้มัน
อืมเป็นภพเป็นภูมิ
เอาคำว่าวาฮาร่ามาเปลี่ยนกับคำผสมกับคำว่า brawl ที่แปลว่าทะเลาะวิวาท
อืม บราวนี่คือออกแนวแบบตะลุมบอลอะไรประมาณนี้
อืม
ประมาณนั้นนะครับ ก็คือเราจะได้เห็นในทุกตัวพวกนั้นเนี่ยมาตีกันนั่นเอง ก็เกมนี้นะฮะมันเล่นได้ทั้งแบบออนไลน์
ค่ะ
ก็คือเล่นแบบออนไลน์ทั่วไป
เล่นคนอื่น
เล่นกับคนอื่นข้างนอกอะไรอย่างนี้
เล่นกับคนอื่น นะฮะแล้วก็มีแบบมีคือมันมีโหมดนะฮะมี rank มีอะไรอย่างนี้
มีแรงด้วยเหรอ
เล่นคนเดียวก็เล่นได้
อ๋อ
โห
แล้วก็วันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือเขาเรียกว่า Couch Party
ก็คือเล่นกันในวงแลน
อ๋อ เล่นกันเอง
อารมณ์เนี่ยเล่นจอเดียวใหญ่
เป็น local
ๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็เหมือนแบบนั่งเล่นโซฟากับเพื่อนขำๆนะครับเพราะฉะนั้น
อ่ะ อืมซึ่งเกมนี้เนี่ยพี่ชาโมเคยบอกแป้งแล้วว่ามันจะคล้ายๆ Super Smash Bros.
ก็ประมาณนั้นนะครับจะลงแบบ rumble rumble หน่อยที่แบบมีด่าแล้วก็กระโดดตี
โดดโดดตี
อ่า
กันไป
กันตีกัน
โอเค
มีอาจจะมีการดึงก็เอาง่ายๆถ้ามุมกล้องให้เข้ามาใกล้ขึ้นถ้ามันส่วนใหญ่ผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม อืม
แล้วก็จะออกไปไกลขึ้นถ้าผู้เล่นส่วนใหญ่แยกกันเยอะ
อืม โอเค
แล้วก็อาจจะมีการฉากบังอะไรกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ผมว่าเกมนี้ไม่หานะผมว่าน่าจะมีการแบบเสียเพื่อนเสียแบบเสียมิตรภาพกันอ่ะผมว่านะ
<laughs> มา ก็อันนี้ตัวละครเท่าที่มีอยู่มันมีแค่นี้นะฮะเพียงแต่ว่าโอเคด้วยความที่มันเป็นเกมฟรี
อ่
<laughs>
อันนี้เราให้เห็นเลยว่ามันฟรีเรา
า
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ไม่ได้หลอกลวง เราไม่ได้หลอกลวงนะฮะก็
อ่า แต่ถ้าสมมติว่าเรากดตรงนี้เจ้าของ Steam ก็จะเสียตังค์ทันที
ก็อย่าซื้อสิ
<laughs> ก็คือ
ก็สำหรับคนที่อยากได้ฮีโร่ครบทุกตัว
ถ้าอยากได้อ่า
ค่ะ
คือในนี้เขาเรียกว่า Legend
อ่า
นะฮะก็คืออยากได้
อืม
Legend ครบทุกตัวก็จ่ายเงินประมาณ400 บาทไทย
ก็คือจะได้ครบเลย
ก็จะได้ทุกตัวเลยเหรอ
ทุกตัวครับถาวร
โห
ถ้าเกิดมีแก๊งเพื่อนก็อาจจะแชร์กันคนละ100อ่
สุดยอด เออแต่
ประมาณ
า
จริงๆนะถ้าเกมที่สามารถเล่นได้หลายๆคนเนี่ย
นั้น
ซื้อ 400 ก็ไม่แพงเนาะ
ใช
ไม่แพงไม่แพง
่
และแถมตัวเกมไม่ต้องซื้อด้วยนะคะ ฟรีด้วย
ใช
ก็ใช้จ่อยเล่นได้อย่างนี้เลยนะฮะจอยและสายก็ได้แล้วก็เล่น
บนคีย์บอร์ด
ได้พร้อมคีย์บอร์ดก็ได้เล่นได้พร้อมกันทั้งหมด4คนสูงสุด
ว้า
ว้าวสุดยอด
ว
จอง
ผมว่าตัวนี้ดีกว่าสีผมนี่แปรดมาก
แป้งเอาตัวสลัด
เหรอ
เฮ้ยเขามีให้เลือกอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้มันเหมือนเป็นการแต่งตัวละครอะไรพวกนี้ก็คือคนที่เล่นมานานๆเนี่ยก็มีให้เปลี่ยนแหละ
Classic Color แต่งตัว อ๋อ โอ้นี่มี
นะฮะ
อ๋อ
เปลี่ยนสีด้วยเอาสีเหลืองดีกว่า
มีเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
เท่ๆกดต้อง
เขาไม่เห็นเปลี่ยนได้เลย อ๋อ กดก่อน
กดปุ่ม A เข้าไปก่อน
เฮ้ย เปลี่ยนมีดได้ด้วยอ่ะ
เท่เนาะเจ๋งว่ะ
อ๋อ ดูดิ
อันนี้คือเราเอาแบบตัวฟรีฟรีฟรีมาให้เห็นเลยนะฮะ
นี่แหละสีเหลือง
ค่ะ ซึ่งตัวแป้งดูดิมันถือระเบิดสงสัยมันต้องใช้ระเบิดแน่ๆเลยพวกโจรสลัดใช่ไหม
อย่าเอาสีเหมือนกันเด้เดี๋ยวพี่เอาสีเหลืองเนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อย่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
โอเคเราจะมีบอทหนึ่งตัวนะคะแล้วก็พี่ชาโมเป็นจอยหนึ่งนะคะ
อ้าวตกลงมีบอร์ดด้วยเหรอ
มีด้วยพี่ชาโมเป็นจอยหนึ่งนะคะแป้งเป็นจอยสองอีคิวเป็นจอยสามแล้วก็มีบอทหนึ่งตัวนะคะ
อย่าขยับเมาส์ออกไปเมาส์เกะกะจัง
มา เดี๋ยว
แล้วค่อยก็ได้
เดี๋ยว
นี่มาแล้วมาแล้วมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมันมีอาวุธให้เก็บด้วย
เฮ้ยมันนัวเหมือนกันนะเนี่ยมานี่อันนี้ใครเนี่ยอีคิว
อ๋อคือการกดปุ่ม X เนี่ยจะเป็นการใช้ skill เฉพาะตัวละครนะครับ
โอ้ โหเดี๋ยว
ซัดเลย
มาก่อน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
นี่อย่าพูดพร่ำทำเพลงอย่าพูดพร่ำทำเพลง
ย่า ย่า หลบย่า
เราสามารถใช้อุปกรณ์ตรงนี้ได้ด้วยนะ
โอ๊ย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 
เนี่ยเห็นไหมเราสามารถใช้อุปกรณ์ตรงนี้ได้ด้วยโอ๊ยโอ้โห
มันจะมีของให้เก็บด้วยฮะ
แกคิดว่าแกทำอะไรของแกฮะ
เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
รู้จักโจรสลัดไหมนี่เดี๋ยวนี่
เอ้ยจะเก็บดาบอะ
เอ้ยดาบ
เก็บดาบเก็บไง
เอาเอ้ยไอ้โจรสลัด
กด X กด X
เดี๋ยว
เหมือนผมจะเก็บไปแล้ว
เอ้
เอ้ยมันคว้างปืนได้ด้วยว่ะ
ย
ขว้างได้ดิ
เขากระโดดลงไปแล้ว
นี่ไงผมเก็บหอกมาแล้ว
มานี่ดาบ
กดปุ่ม RB เพื่อแบบปาอาวุธออกไปนะครับทีนี้ปืนผมก็หายไปแล้ว
นี่
ในกรณีที่เราแบบปาอาวุธออกไปแล้วเราก็สามารถเก็บเพิ่มได้นะ
นี่แน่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 โอ๊ย โอ้
อย่างเนี้ยตอนนี้ผมได้หอกมา
โอ้ยโอ้ยมันยิงได้มันยิงได้
คือมันไม่มีเลือดใช่ไหมเนี่ยเกมเนี้ย
อะไร
คือปัดตกอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อ
มันจะนับคะแนนจากการปัดตก
มีหน้าล่ะเข้าใจแล้ว
โอ้ย
อันนี้
ปัดตกอย่างเดียว
โอ้โหโอ้ยโอ้โห คือมันก็จะมีคอมโบอยู่นะคะว่าถ้าเราใกล้ๆตกเนี่ยเรากระโดดก็จะได้อยู่
เฮ้ยไอ้อย่า ใครเอาใครหายไปแล้วนะ
บอทมั้ง
อ๋อบอทไปแล้วโอ้ยอย่าตี
บอ ด ตียิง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 
โจรสลัดเหรอโจรสลัดเหรอ
ยิงยิงยิงโอ้โหสุดยอดนี่ไปในค่ะอีคิวไปแล้วหนึ่งทีนี่นะนี่นะ
เฮ้ยผมตายปะเนี่ย
คือถ้าสมมติว่าเวลาเราโดนยิงใช่ไหมอย่างคล้ายๆกับ Super Smash Bros เนี่ยถ้าเราโดนยิงจนแบบมันไม่ไหวแล้วมันก็จะตายเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่ตกอย่างเดียว
อ๋อ ไม่ใช่แค่ตกอย่างเดียวก็คือยังมีแบบ
ถูกต้อง
limit อยู่
นี่อย่างนี้เป็นต้นโอ้โหไม่รู้ซะแล้วว่าแป้งเรียนเจ้าซุปเปอร์
<laughs>
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไปไหนละจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ชาโม่เดี๋ยวก่อน
มานี่ทำได้
หลบไปทางนู้นแบบ
นี่นะนี่นะนี่นะ
ปาหอก
ยิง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 
เก็บอาวุธใหม่แป๊บ นี่ไงได้ปืนคืนมาละ
ยิง คือปืนเนี่ยยิงแรงเหรอนะเนี่ยคือยิงโอ๊ย
เปี้ยเปี้ยอุ้ยอุ้ย
มันต้องถี่กว่านี้มันต้องถี่กว่านี้มานี่เพื่อนมานี่เพื่อน
อุ้ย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 
เฮ้ยลุงเป็นโจรสลัดเว้ยลุงเป็นโจรสลัด
เอ้ย
ลุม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 
อย่าเล่นลมดิ อย่าเล่นลุม
ลุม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 
โอ้โหลุมลุมจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ย
ไปจะบอกว่าโจรสลัดเป็นตัวที่
ตัวผมไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเอด้าเป็นอะไร
ค่อนข้างจะดี จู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 
อย่า
เฮ้ยระเบิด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 โอ๊ย
กำ
โอ๊ย
ตกไว้นะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกยิง
ตก <laughs>
มันคืออะไรมันคืออะไรเกมนี้มันทำให้เราหัวร้อนได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
เฮีย
มานี่อุ้ยได้ดาบค่ะได้ดาบนี่แน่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 บอทที่มันโง่เง่ามาก
ยา ยา ยิงมั่วเลยเนี่ย
นี่นี่นี่แน่นี่
โดดหลบจ้าโดดหลบ
นี่นี่แน่นี่แน่โอ้โหทวนอะดูทวนอะไรยาวไปปะยาวไปปะพี่ชาโม
เดี๋ยวสลัดมันนี่สิ
นี่แน่นี่แน่
มันนี่เซมันนี่เซ
อะไรอะไรอะไรดิ
กำ
ตาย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 พี่ชาโม
โดนเก็บเลย
พี่ชาโมมานี่พี่ชาโมมานี่
เหลือ1 นาทีครับ
มานี่ เหลืออีก1 นาทีนะคะกับไอ้สกอร์ไม่มีวันไม่มีวันซะหรอกนี่นี่
ต่อยมั่วอย่าโจรสลัด เก็บของเก็บของเก็บไอเทมลูกได้ปืนคืนมาแล้ว
โอ้ย แป้งอยู่ข้างบน
โอ๊ย
แป้งอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> อยู่ข้างบนปลอดภัยอุ้ยทำไมขึ้นมาบนนี้ล่ะเอ็งคิว
ลงไปลงไปโอ๊ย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 
นี่นี่ลงไปลงไปลงไปอุ้ยนี่
โอ๊ยเวลาจะหมดแล้วโอ้ยทุบใหญ่โดนทุบใหญ่เลย
โอ้โหดูดินี่เราใช้ท่าไม่ใต้ท่าไม่ใต้
นี่กดมั่วมากเลย
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คือมันคอมโบค่อนข้างยากเลยนะ
ใช่ใช่ คือ
แป้ง
โอ
คือตอนนี้โอ๊ยคือตอนนี้ต้องแบบระวังตกแล้วระวังตก
้ใจเย็นใจเย็น อุ้ยใจเย็นใจเย็นเก็บของ
ยังไง พี่ชาโมเองโอ๊ย
หอก แชมป์มานี่
อย่าคิดว่าจะอยู่บนนี้รอดอย่าคิดว่าจะอยู่บนนี้รอด
อย่า อย่าโอ๊ยโอ๊ย
มานี่มานี่ พี่ชาโมอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย
ไอ้
โอ๊ยโอ๊ยอย่าตก
นี่นะนี่นะ
อุ้ยปัดแรงมากอ่ะ
โอ้โห
อื้อหือ
ใครตาย
แล้วใครเป็นผู้ชนะ
พี่แชมป์ว่ะ ทำไมไม่ไป
ไม่คืออันนี้มันเหมือนว่ามันจะมีคนที่ฆ่าได้เนี่ยคะแนนก็จะบวก
อื
ส่วนคนที่แพ้เนี่ยคะแนนเขาก็จะ
ม
แล้วดู
ลบแรกแป้งอะนำ
แล้วใครทำให้แป้งตาย
เออ ก็ไม่รู้ไง
อีกรอบนึง
นะอีกสักรอบมา
เพลินเพลินเพลิน
มาแป้งเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เปลี่ยนตัว
ผมใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน
พี่ชาโมใช้ทวนนะคะส่วนแป้งใช้นักธนูค่ะแล้วก็อีคิวใช้ตัวแบบคล้ายๆหุ่นยนต์น้ำแข็งเนาะ
หุ่นยนต์
อ่ะครับ
น้องชื่อว่าคอ
มา ด่านนี้เป็นด่านออกแนวโรมันโรมันนิดนึง
Yeah โอ้โหพื้นที่อย่างแคบครับ
มีพื้นที่แค่นี้จริงเหรอ
มีแค่นี้แหละผมว่า
โอ้โห ไอ้ว้าย
เฮ้ยมันมีแค่นี้จริงเว้ย
โอ้โหสุดยอด
คือแบบอย่างแคบอ่ะ
เอาจริงๆนะแป้งจะไม่ตกแป้งจะไม่ยอมตกนี่แป้งจะเอาของเอาของเอ้ยเอามาพี่นะอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เราต้องขึ้นไปบนนี้ปะเนี่ย
โอ้ย
มา
ทิ่มแทง
มาครับมาครับ
ทิ่มแทง
มาครับผมจะอยู่ข้างล่างครับผมจะอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทิ่มอุ้ย ย่า
พี่ชาโม
ย่า
พี่ชาโมแทงอย่างเดียวแทง
โอ้ยโดนยิงรัวๆเลย
ชาโมแทงแรงหน่อย นี่ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว
ตัวผมอยู่ไหนแล้ววะ แทงแทง
นี่ยิงอย่างเดียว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 
เฮ้ยบอทมันเก่งนะเนี่ย
เอายังไง อุ้ยบอดอันนี้เราเอาแบบ hard มาปะเนี่ย
ไม่
ย่าเฮ้ยผมเก็บได้ตัวหนึ่งแล้วเว้ย แต่หอกผมไป
คือเอ้ยเดี๋ยวพี่ชาโมไอ้พี่ชาโมพี่ชาโม
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตก เฮ้ยยังไม่ตกว่ะตกมาแล้ว
ทำไมมันรวมหัวกันแบบนี้อะ ไม่ดี
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
คือจะเมื่อกี้ใครทองเมื่อกี้ใครทอง
สีแดงป่ะ
ไม่รู้โอ๊ย
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็
ไปไปไปเลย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 
น ขึ้นไปขึ้นไป เกือบเมื่อกี้เกือบตกเหมือนกันครับนี่ผมสีน้ำเงินนะผมเล่นตัวสีน้ำเงินนะ
นี่นะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้
เอ้าล่วงเลย
สีน้ำเงิน สวยมากสวยมาก
ล่วงเลย
มาเน่มาเน่อุ้ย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 ้อุ้ย
อู
อุ้ยอย่าหล่นอย่าหล่น
เก็บของเก็บของมาแล้ว
โอ้โหแป้งยังไม่ได้ของสักชิ้นเลยอะตอนนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมาเน่มา
มีอยู่เยอะแยะไม่เก็บเลย
ไม่ต้องขึ้น
ของขึ้น
<laughs>
นิสัยไม่ดีอะนิสัยไม่
ไม่ต้องขึ้น
โอ้โห
เฮ้ยเก็บได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
อู้
คือตอนนี้แป้งอยู่ที่ 3
อุ้ย double kill double kill
ตอนนี้แป้งอยู่ที่3นะฮะ
โอ้อย่าตกอย่าตก
อะไรอะไรอะไรอีคิวอะไรอีคิวอะไร
ไม่มีอะไรอะไรล่ะเจ๊อะไรเล่า
ไม่สนไม่สน
อะไรเรา
ไม่สนไม่สน
ไม่ต้องขึ้นมาเลย
ยิงยิงยิง ยิงยิงยิง
ไปไปไปไหนก็ไปเลย
โอ้ย มันเหมือนลุมหัวกันแกล้งอ่ะ
คือจะบอกว่าหอกอะโกงมากโคตรโกงอะเพราะมัน
คือหอกมันโอ๊ย
<laughs> ไปแล้วอีกหนึ่งตัว
เดี๋ยว
ตายไหมตายไหม ตาย <laughs> วู้ฮู้
คือตอนนี้แป้งอยู่ที่3
dominating เฮ้ยอย่า
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมมาแล้วครับมายังไงครับยังไง
ตอนนี้สกอร์ผมนำแล้วนะฮะ
ดูเหมือนหอกนี่จะมาจิ้มอยู่นั่นจิ้ม
จิ้มรัวจิ้มรัว
ขอ ธนูมายิงขึ้นฟ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไปเลยทั้งคู่ไปเอ้า
นี่เลยคิว
เจไม่ไปด้วยวะ
นี่เลยคิว
ตกลงมาอีกหนึ่งนะครับโอ้
เพื่อ
นี่ผมฆ่าได้หลายตัวมากเลยไปอีกหนึ่งครับ
ตีนะ โอ้ย อีคิวฆ่าเยอะมากอะตอนเนี้ย
กี่ตัวแล้วไม่รู้อ่ะ
อีคิวเป็นที่ 1นะคะฆ่าไป11ตัวบ้าไปแล้ว
11 โอ้ เฮ้ยอย่าตกอย่าตก
ต้องลุมมันแล้วแป้ง
ต้อง
ใจเย็นก่อน
เอามัน
เอ้ยโอ้ยโอ
นี่นะ โอ้ยยังไงคิว
้ อ๋อ ถ้าเกิดตายอ่ะจะลบ1แต้มฆ่าเนี่ยจะได้น่าจะได้1แต้มเหมือนกัน
น่าจะได้ประมาณ2แต้มมาเมื่อกี้พี่เห็นคิวได้2อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่า
เหรอฆ่าแบบฆ่ามาอีกแล้ว
น่าจะต่อเนื่อง
หอกอีก
น่าจะต่อเนื่อง มาอีคิว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลงมันอีคิวคะแนนแบบค่อนข้างที่จะฆ่ายากพอสมควรตอนนี้เหลืออยู่40กว่าวินะคะแต่อีคิวฆ่าไป7ตัวอุ้ย
ไปแล้วอีกหนึ่งตัว
อีคิว
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไม่ได้แล้วครับผม
ขึ้น คือมันไปไกลเกินไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
คือมันไปไกลเกินไป
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
มาแล้วครับ
บอทมันแจกแต้มไอคิวอ่ะ
โอ้ยอุ้ย
อย่าว่าแต่บอลเลยแป้ง
เออ
นี่นะอีคิวฆ่าตายฆ่ามันฆ่าไทย
เออ ไปอุ้ยโอ้โห
อีคิวแบบ
บินไม่สูงพอเอ้ย
นี่เลยคิวหอกเอาหอกมานี่
หมัดเปล่าเขาเรียกหมัดเปล่า
ลมแล้วไปคิวลม
ใจเย็นใจเย็นเก็บของก่อนใจเย็นใจเย็น
โอ้ยอีคิว
หอกหอก
หอก
โอ๊ยทำไมโดนอีกแล้ว
เออ
เออ
อย่า โอ้
ย่า ลงแต้ม
16 ตัว
ลงมาโดน
ดูบอดตายไปกี่ตัว
สี่
บอดตายไป4ตัวแป้งตายไป4ตัว
ได้ที่สอง
คือสรุปคือทุกคนโดน EQ ฆ่าหมด
<laughs>
คือผมจะบอกว่าอาวุธหอกอ่ะไอหอกใหญ่ๆอ่ะโกงมาก
ใช่คือมันแบบมัน
ไม่มันเหมือนว่า
ระยะมันแทงอ่ะ
มันดีกับไอ้ด่านเมื่อกี้
ใช่
ไอ้ด่านแรกอะเหมือนไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะว่าด่านแรกมัน
มัน
มันต้อง
กว้างกว่า
มีที่เหยียบเยอะ
กระโดดเยอะใช่
เออ
ใช่ก็
ก
คือก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ
็
สนุกสนุก
ยิ่งมาเล่นกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยดูเดี๋ยวคอได้จะแหกแล้วได้จะแตกแล้วทุกคน
ใช่เดี๋ยวมีปลาจอย
คือค่อนข้างหัวร้อนเลยทีเดียวแล้วจะบอกว่ายิ่งมันเป็นเกมฟรีด้วยเนี่ยแป้งอยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะคะถ้าใครไม่มีจอยเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นคีย์บอร์ดได้แล้วแถมแบบ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องมีเพื่อนเล่นก็ได้เล่นออนไลน์ก็ได้ด้วย
เล่นออนไลน์ก็ได้เป็นเกมที่สนุกมากครับเล่นเพลินๆนะครับ
ค่ะก็ขอฝาก
ฟรีฮะฟรี
น่าเล่นมาก
เกมนี้ไว้นะคะ
ครับผม
สำหรับครั้งหน้าเนี่ยจะมีกูรูเกม Steam ฟรีมาบอกเกมฟรีของเราอีกหรือไม่ก็
เฮ้ยอาจจะไม่ฟรีก็ได้บางที
อ่า
บางทีอาจจะมีแบบแต่บอกเลยว่าพี่ชาโม่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเกมเก่งมากแล้ว
ว่ากัน
ใช
ก็จะเป็นเกมที่เด็ดมากๆนะคะเวลามาให้พวก
่
ครับ
เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็
chamokung ครับ
เดี๋ยวรอพี่ชาโม่แนะนำเราต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด
ครับ
subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ
ใช่ ครับผมติดตามพวกเราได้ที่
caster.os.co.th นะคะแล้วก็มี
yeah
MCN ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมสมัครเข้ามาเยอะๆจ้ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ต้องล้างแค้นกับแป้ง
มาดิมา ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย os caster LIVE
และก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ด้านล่างด้วยนะครั บ
ตรงนี้เลยครับผม